ครับยินดีต้อนรับสู่ช่องภูผาชัยใจอีสาน ตอนนี้นะครับก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วเครื่องซักผ้าลุงหว่างที่อดทนรอกี่วันนะ
โอ้สามสี่วันแล้ว
สามสี่วันเพราะอุปกรณ์ ตอนนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วพร้อมที่จะใช้งาน นะครับเดี๋ยวผมจะสอนลุงหว่างแต่ละขั้นตอนนะครับนะระบบก๊อกจ้ำเรียบร้อยแล้วครับสายยางน้ำทิ้งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะสอนลุงหว่างแล้วคันนี้
ครับ
อ่ะ ลุงหว่างเอา คันนี้อันดับแรกเลย เสียบปลั๊ก
ครับผม
มันเป็นปลั๊กสามตาเด้อ
แล้ว
ถ้า ถ้าลุงหว่างเลิกใช้ก็ต้องถอดปลั๊กปลั๊กเครื่องซักผ้าออกด้วย
ต้องต้องได้ถอด
อ่าถ้าเลิกใช้แล้วก็ต้องถอดออก นะครับ
เอา มันก็ถอดค่าถอดออกตลอดนะ
อ่า หรือจะเสียบคาไว้เลยก็ได้ไม่ต้องถอดก็ได้
เสียไว้ อ๋อ
เพราะระบบมันจะตัดอยู่แล้วระบบไฟเพราะเราปิดปิดปุ๊บมันก็ออฟแล้วมันเป็นระบบสวิตช์
ครับครับ
เสียบคาไว้อันนี้ไม่ต้องถอดด้วยอ่ะเสียบคาไว้
ครับ
ก๊อกน้ำเนี่ย เวลาเลิกใช้ต้องปิด อ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเอาสับไม่มานะครับก็จะขั้นตอนสอนลุงบางอ่ะ ปลั๊กไม่ต้องถอด
ครับ
ตัวเนี้ยเวลาเลิกเวลาเราใช้งานเราเปิดไว้อย่างเงี้ย เวลาเลิกใช้เราก็ปิดก๊อกแค่นี้พอ
อ๋อ
อ่า
ครับ
เครื่องซักผ้า นะตัวนี้ อันนี้ใส่แฟบ ใส่แฟบหรือใส่น้ำยาซักผ้า ก็ได้
ใช้ใช้ที่เดียวกันนี่
ใช่ใส่ลงไปช่องนี้เลย
อันนี้ช่องอะไร
อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม อ่า ทีนี้ลุงหวังเวลาใส่ก็ เอ่อเป็นใส่แฟบแฟบเนี่ยต้องดูว่าแฟบมันจะมีเครื่องซักผ้าแบบเป็นฝาหน้า เครื่องซักผ้าแบบเป็นฝาบน
ครับ
เอ่อที่แฟบเขาจะระบุเลยว่าให้เป็นฝาหน้าหรือฝาบน
เออน้องตองมาดูด้วย
เวลาไปซื้อแฟบนะ
ครับครับ
อย่าไปเอาแฟบที่ไม่มีเครื่องซักผ้าที่ผมบอกอ่ะเอาเอาเอาถุงถุงถุงแฟบมา
อันนี้ใช้ได้ไหมล่ะ
ตัวนี้ก็ใช้ได้ ตัวเนี้ยเวลาน้องตองพาพ่อไปซื้อแฟบนะ จะเป็นเครื่องมันจะมีรูปเครื่องซักผ้าแบบนี้อยู่แปลว่าผงซักฟอกแบบเนี้ยมันใช้กับเครื่องซักผ้าได้นะ แล้วก็ หรือจะเป็นน้ำยาซักผ้าก็ได้ น้ำยาซักผ้าถ้าเราไม่รู้ก็ถามถามเอ่อ ร้านขายของ
อัน
เออไอ้น้ำยาซักผ้าอย่างเงี้ยเอาน้ำยาเนี่ยเทลงไปในนี้ก็ได้หรือจะเอาแฟบก็ได้
อ๋อ ครับ
แต่ถ้าเป็นเสื้อผ้าที่มันเลอะๆที่มีฝุ่นมีคราบดินคราบอะไรให้ใช้แฟบจะดีกว่าแต่ต้องเป็นแฟบที่ผสมที่ใช้กับเครื่องซักผ้าเพราะว่าเม็ดมันจะละเอียดมันจะละลายเร็วกว่า
อืมครับ
อ่า น้ำยาซักผ้าแบบนี้ที่เขาระบุอย่างเงี้ยก็เอาตัวเนี้ยมาเทใส่แต่จะให้ดีอ่ะถ้าเป็นเสื้อผ้าของน้องตองอ่ะให้ใส่น้ำยาซักผ้าจะดีกว่าเพราะว่ามันไม่ระคายผิว
ครับ
อ่าทีนี้อันดับแรกเลยแล้วก็เนี่ยปรับผ้านุ่มมา ปรับผ้านุ่มอยู่ไหน
พ่อถุงสีแดงๆคืออะไร
อ่าอันนี้น้ำยาปรับผ้านุ่มซื้อซื้อเป็นขวดหรือซื้อแบบนี้ก็ได้
ครับ
นะพวกนี้เอาตะกร้ามาตั้งไว้ตรงนี้เลย ทีนี้น้องตองไปเอาผ้ามา
ค่ะ
อ่าเอาผ้ามาดูที่จะซักเอามาให้หมดเลยผ้าเช็ดตรงผ้าเช็ดตัวอะไรได้หมด
หมดแล้ว
อ่าไหนก็ได้เอามาหมดเลย
เอาเถอะ
นี่อย่างนี้ใช่ไหมน้องตองเปิดฝา
ค่ะ
อ่าลุงยุงจะสอนมา
พ่อเอาผ้าเช็ดตัวให้หนูหน่อยดิ
อ่า เออผ้าเช็ดตัวมาซักทีเดียวแป๊บเดียวแห้งเย็นนี้ก็ใช้ได้ละ อ่าน้องตองเปิดฝาออกลูกดึงออกมานี่ละเก็บเข้าไปทีละส่วนเออเก็บเข้าไปเลย เออเอาเข้าไป
มันสามารถใช้ใช้
ใส่ได้ไปเลย นี่ลุงหวานต้องดูนะ เสื้อผ้ามันมีหลายขนาดเห็นไหมมันจะเป็นชุดนักเรียนเสื้อผ้าพวกนี้มันจะบาง
อืม
มันจะบางกว่าชุดที่เราใส่ทำงานอย่างเงี้ยของน้องตองเสื้อผ้ามันจะเล็ก
อืม
เก็บเข้าไปเอาเข้าไปให้หมดเลย อัดเข้าไป
ได้หมดก็ดีแล้ว
อ่าใส่เข้าไปให้หมดเลยทีเดียวเลย
แล้วน้ำมันจะไม่ล้นออกมา
ไม่ต้องมันมีรถมันมีซีลหุ้มนี่ไง
อ๋อ
อ่า เดี๋ยวนี้ผมจะตั้งให้ทีเดียว
เอา
ถ้าไอเนี้ยปิดเห็นไหมเวลาเราเลิกใช้เราต้องมาหมุนให้ไอ้สีส้มให้มันอยู่ตรงกลางตรงนี้
อ๋อ
ไอ้นั่นคือเราตัดระบบไฟ
อ๋อ
อืม
นะ มันจะมีซักผ้าเห็นไหมเสื้อขนเป็ดผ้าฝ้ายประหยัดพลังงานล้างปั่นปั่นปั่นแห้งอย่างเงี้ย เนี่ยผ้าหลายชนิด แบบนี้แต่ที่เนี่ยเราต้องการซักผ้าของน้องตองมันไม่ใช่เป็นผ้าที่มีความสกปรกเยอะเป็นเสื้อผ้าเด็กธรรมดาแล้วผ้ามันบาง เราก็ต้องแบบ มันจะมีผ้าขนสัตว์เนี่ยแม่กระจัดเนี่ยฝังลึกเครื่องนอน กระจัดผ้าอะไรพวกเนี้ยมันจะมีตัวละเอียดมาเลย
มันมีแต่ซักผ้า
อันนี้เราตั้งให้ทีเดียวเลยคือตั้งตรงนี้ตรงนี้ไม่ต้องไปปรับ
อ๋อ
ตั้งจุดเดียวแล้วพอเวลามันเสร็จปุ๊บเราก็ปิดจบ
โอเค
เดี๋ยวอ่าหมดยังลูก
ยังค่ะเหลือ
อัดเข้าไป
ตรง
เยอะเลย
อีก
ตรงนี้ผ้าทุกชนิดเหรอ
ใช่ ตั้งไว้หมดเดียวเลย
ครับ
นอกจากเป็นผ้าที่มันบางๆอ่ะเราเป็นผ้าฝ้ายเป็นอะไรเราค่อยมาปรับอีกทีนึง ส่วนมากเขาใช้สนุกก็คือเป็นผ้าหลายชนิดกับผ้าฝ้าย
หมดแล้ว
หมดแล้วใช่ไหมอ่ะแค่นี้
นั่นไง นั่นไง
แน่ๆ
อันนี้ไม่ได้ใช้
โอ้ยไม่ให้ปิดเลยลูก
ฮะ
จริงๆอ่ะเสื้อผ้าอย่างเงี้ยลุงอ่ะต้องมีถุงซัก เสื้อผ้าอย่างเงี้ยถ้าไปเข้าเครื่องอ่ะมันจะขาด
อ๋อ
มันต้องมีถุงถุงใส่เอาถุงใส่ปุ๊บใส่ลงไปแล้วก็รูดซิป มันก็จะซักไม่ให้ผ้าตัวเนี้ยเสียหาย
อืม
ผ้าแบบเนี้ย อ่ะนี่น้องตองปิด
นั่นเอาไว้สักมือ
เออ ไม่มันตั้งเป็นผ้านี่ไง เป็นผ้าแบบผ้าฝ้ายอ่ะ
เออ
ตั้งหมดผ้าฝ้าย
น้องตอง
ทีนี้
เอากล้องให้พ่อหน่อย
อ่ะ
เสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะ คราวนี้เติมน้ำยา มาเติมน้ำยาคราวนี้
อืม
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องตองเติมน้ำยา
อืม
แป๊บนึงนะคะ
เติมน้ำยาน้ำยาซักแห้งน้องตองเทใส่นี่เลย
ใส่ในนี้
อืม กะประมาณไม่ต้องนั่นอีกลูกนิดนึง อ่าพอปิดฝา ถ้าเป็นแฟบที่ใช้กันกับเครื่องซักผ้าก็เอาแค่สองช้อนตวงที่เขามีมาให้น้ำยาปรับผ้านุ่มน้องตองเทใส่เลย
อือ เทใส่ในนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ เทใส่เลย
ที่ใช้ตัวนี้ไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้อันนี้เป็นฆ่าเชื้อ อืม
ใส่เยอะ
อ่าถ้าเยอะก็หอม
เอาน้อยๆค่ะ
อ่าแค่นี้ก็ได้เสร็จแล้วปิดฝาดันดันเข้าไปเลย อ่า ทีนี้น้องตองตัวนี้สวิตช์มันปิดอยู่ใช่ไหมไฟมันไม่ขึ้น
ค่ะ เราต้องเปิดตรงไหน
น้องตองหมุนตัวนี้มาหมุนมากิ๊กนึง เยอะไปให้มันตรงแบบนี้ลูกให้เส้นสีเหลืองมันตรงกับเส้นแนวตัวนี้เห็นไหม
อ๋อ
อ่า ทีเนี้ยระบบมันจะทำงานหมดเลย มันจะมีระบบขึ้นให้หมดแล้ว
อืม
ระบบการทำงานนะครับ
มันมีเริ่มกับหยุดแล้วคะ
ใช่คราวนี้น้องตองกดเริ่ม กดปุ่มนี้ลูก
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็เปิดก๊อก ระบบมันจะทำงานเอง เนี่ยเห็นไหม มันเติมน้ำอัตโนมัติ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมน้ำมันปล่อยไปแล้ว
ๆอืม
อ๋อ อืม
เห็นไหม มันจะเติมน้ำลงไปในถังเอง เดี๋ยวมันจะปล่อยมันเอง
มันต่อยออกมาจากที่ไหน
ในท่อส่งมัน นี่มันเติมน้ำละ เห็นไหม
อืม
เนี่ยน้ำมันจะไหลผ่าน
อืม
มันจะเติมของมันไปเรื่อยๆ
ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้
มันจะดังติ้งติ้งตรงนี้มันจะเป็นศูนย์หมดเลยเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วมันจะดังติ้งถ้ามันทำงานเนี่ยน้องตองจะเปิดไม่ออกนะอย่างงัดนะเปิดไม่ออกให้มันเป็นศูนย์หมดเลย พอมันเป็นศูนย์หมดปุ๊บมันก็ทำการตัดอัตโนมัติมันจะดังติ้งติ้งติ้งให้เรารู้ว่ามันมันซักผ้าเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นเลขศูนย์หมดเลขสี่สิบเจ็ดมันนี่จะเป็นมันต้องเป็นศูนย์ศูนย์ศูนย์ แล้วเราก็ดึงเปิดออกมาได้
อืม
อ่าพอเปิดออกผ้าพอมันดังติ๊งติ๊งติ๊งตัวนี้เป็นศูนย์หมดแล้วเราก็หมุนสวิตช์เลยให้สวิตช์มันอยู่ตรงกลาง แล้วก็เปิดฝา
อะไรไอ้นี่ไม่ต้องปิดเหรอคะ
ไม่ต้องลูก เนี่ยแค่นี้แหละมันจะซักมันเอง
อ๋อ พอเข้าใจ
เนี่ยมันจะเติมน้ำมันเองอัตโนมัติ
อืมอืม
มันจะเติมซักล้างปั่นแห้งเสร็จแล้วมันจะปล่อยน้ำทิ้งข้างล่างข้างในเองมัน
ถ้าเป็นของพ่อหนูไม่รวยแน่นะ
จำไว้นะปลั๊กแต่นั้นไม่ต้องถอดก๊อกอ่ะพอซัก พอมันพอมันดังเอ่อตัวนี้เวลาเราเสร็จแล้วเราก็ปิดสวิตช์นี่มันมันอยู่ตำแหน่งตรงนี้ปิดให้มันดังแป๊กแล้วมันจะดับหมดเลยหน้าจอตัวนี้มันจะไม่มีตัวเลขขึ้นมันจะดับ
อืม
เออ
ครับ
พอเราจะซักปุ๊บ
มามา
ซักปุ๊บเดี๋ยวเราปิดไว้ก่อนเพิ่งเปิดนะเอาสวิตช์ให้มันอยู่ตรงกลางก่อน แล้วก็เปิดฝามาเอาผ้าใส่ปิดฝา หมุนตัวนี้ให้มันอยู่ตรงสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็กดปุ่มปึ๊กแล้วก็ปล่อยไปเลย แต่ต้องเติมน้ำยาซักไอ้น้ำยาซักผ้ากับน้ำยาปรับผ้านุ่มก่อน เนี่ยแล้วก็ปิดฝาปิดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ตั้งมาสวิตช์ซักผ้าแล้วเราก็กดอัตโนมัติ
อืม
เนี่ยมันทำงานกันเองเห็นไหมมันซักไปเรื่อยๆนี่เรียบร้อย
อันอันนี้ตั้งเวลาสี่สิบกว่านาทีป่ะ
มันตั้งอัตโนมัติของมันเองเหลือสี่สิบหกนาที
อ๋อ ครับ
ไปทำอะไรก็ทำเลย ปล่อยไว้ค่อยมาตากอย่างเดียว ตอนบ่ายค่อยมาตากก็ได้ เพราะมันจะซักล้างปั่นแห้งอยู่ในตัว
ครับ
ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับ เครื่องซักผ้าของลุงหว่างน้องตอง
ครับ
นะครับ นี่ก็ใช้งานได้แล้วเห็นไหมครับ ผ้าหมุนแล้วนะครับ นี่ นะครับผ้าหมุนเรียบร้อยนะครับ การเติมน้ำเรียบร้อย นะครับ เติมน้ำเรียบร้อยครับนะน้ำผ่านเรียบร้อย ก็ระบบก็กำลังเติม เอาน้ำยาซักซักผ้าลงไปในถังแล้วก็ปั่นเรียบร้อย ก็เป็นอันเสร็จ
ครับผม
นะของลุงหว่างคันนี้ก็ มีอะไรก็ใส่เข้าไปเสื้อผ้า
ครับ
แต่ต้องแยกเสื้อผ้าเกรดเสื้อผ้านิดนึง ถ้าเสื้อผ้าอย่างเงี้ยมันจะซักเครื่องแบบเนี้ยต้องตั้งหมวดไปที่ผ้าฝ้าย ไม่งั้นนะผ้ามันจะขาด
ครับครับ
หรือไม่ก็ต้องมีถุงซักผ้า ถุงซักมันจะทำให้เสื้อผ้าไม่ไม่ไม่เสียหาย
ครับ
เนี่ยมันยังมีหมวดให้เลือกเนี่ย เห็นไหมผ้าฝ้ายอยู่อันดับสามเนี่ยผ้าฝ้าย นะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือให้น้องตองซักกับลุงหว่างแค่นี้ก็รอแต่ตากอย่างเดียว
ครับ
โอเคครับ เอฟ ซี ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
อ้าวขอบคุณนะ
ขอบคุณมาก
น้องตองซักเป็นนะฮะแต่พ่อไม่รู้จะได้หรือไม่รู้ยังเลย นะครับ
เออขอบคุณมากครับขอบคุณเลยนะครับ
ครับผมโอเคครับ จ้า